หึหึนั่นนั่นฟ้าวตักแม่
เป็นป่า มันเป็นป่าสองเส้น
ฟ้าวตักฟ้าวตัก
มันเป็นป่าสองเส้น
ฟ้าวตัก
ฟอตักฟอตักป่าสองเส้น โอ้ยมามาซะนะ
โอ้ย โอ้โหตีงแห้งตีงแห้งเลยปาดพี่น้อง ปาดบัดนี้ฟ้าวแม่ฟ้าวแม่ ฟ้าวฟ้าว
สีเต่ามันอย่างมามาตัวใดพออยู่กับอยู่ สี่ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกยวนกุดแขครับ ด่างกัน สองเส้นเครื่องเหรอครับ สองเส้นครึ่ง กับอันขาสะดุ้งเก้าศอกอุ้ยเก้าหรือแปดแปดเนาะแต่ว่าอีกอันนึงอีกอันนึงก็แปดบ่
เก้า
เอามาสองอันได้พี่น้องแต่ว่าผมสิเทสผมก่อน อีกอันนึงเก้าสองเส้นเครื่องเก้า ไม้นี่บ่ได้มาโดนเลยเด้พี่น้องน้ำขึ้นบักคักเลย น้ำท่วมเลยล่ะพี่น้อง เอาทารุ่นกันนะครับ ทารุ่นกันครับ ทางไหนแตกทางไหนขาด เลิกบ่ล่ะยกขึ้นบ่นี่
จักแล้ว
อุ้ย ป่าที่หลัง ให้เฝ้าไฟ อุ้ย
อุ้ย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 ปลาโดดย่อยๆอยู่
จะเฝ้าไฟ
อุ้ยไปเบิดละ
กระซ่าเข้ากับยางไปหามัน
พุ่นไปยืนหม่องคนเบิดบ่
อย่าเพิ่งว่าแป๊บเดียวเพิ่งว่าเขายางไปเลย มันแลหลายอยู่
นั่นไปยืนหม่องคนเบิดนะ
ค่อยๆตอด ค่อยๆตอดไป เขาก็ย่างไปจังสี่แหละตอดไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันเป็นป่าสองเส้นเอง สิเอามันอยู่บ่เฮา
หึหึนั่นนั่นฟ้าวตักแม่
เป็นป่า มันเป็นป่าสองเส้น
ฟ้าวตักฟ้าวตัก
มันเป็นป่าสองเส้น
ฟ้าวตัก
ฟอตักฟอตักป่าสองเส้น ป่าสองเส้นอีหลีเด้
เออมันสิล่วงก่อน
ร่วงกับปล่อยไปเท่านั้น โอ้ยคุณน่ะแล่นแตกสวยๆเลยคุณน่ะคุณน่ะ
แล่นไปละ
โอ้ยมีแต่ปลากุ้มล้วนๆเลยพี่น้อง ปลาสองเส้นปลากุ้มสองเส้น อ๋อบักดำอยู่บ่นอนนี่บักดำมากสิเดะนี่ แมวผมมักเลยนี่ มาแต่ใส่ว่าปลาสองเส้น
พู้นน่ะ โอ้ย ย่างข้ามไปยกพู้น
ไปเบิดแล้วมั้งนี่สิเข้าเราอีกบ่นี่
อืมอืมอืมฟ้าวตักฟ้าวตัก ปลากุ่มพี่น้อง
ปลากุ้มสองเส้นไปทางไหนเบิดล่ะฮะเดี๋ยวเอาขึ้นมาอีกเนาะ
อืม เดี๋ยวก็ขึ้นมา นั่นเห็นบ่ เดี๋ยวมันก็มา
ปลาโดไล่บ่
ปลาโดไล่
พุ่น
อืมเห็นบ่
พุ่น
ปลาโดไล่อีหลี อุ้ย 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 เอาแล้ว เอาแล้ว ฟ้าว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 เลย ฟ้าวเลย
ฟ้าวหยังก็ได้อยู่แหมสิฟ้าวอิหยัง
ย้านมันหล่น
มันบ่หล่นดอกซุมหมู่นี้จั่งสิหล่น
ป๊าด ปานใส่ด่างพี่น้องพู้น
เราบ่ต้องไปเราจอบมันก็ได้
อืม จอบเอา
เอาเท่าที่เอาได้มันเป็นไส้ที่บักหำมันกินได้นี่บักหำดำมันกินได้นี่อืมอืมบ่มีแม่ไข่จักตัวโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่นย้านบักโดใหญ่มันมาเข้านี่บ่แม่นปลามันลงมาเหรอ
แม่น น้ำมันบกไงปลา
เออมันบ่แม่นปลาขึ้นเดะปลามันลงมาจากพู้น
น้ำมันบกปลามันก็เลยลง
พู้นพู้นเบิ่งติล่ะพู้นเบิ่งแหน่พู้นอยู่นำหญ้าเต็มเลยพู้นไล่มาพี่ไล่มาพี่
มีบ่ หยุดหยุดหยุดอยู่ครับ หยุดอยู่ โอ้ บัดนี้ก็ได้คือเก่า
ได้ซุบาทอืมพู้นเอาอะไรลงมา โอ้ยบักดำสิอยู่ให้บ่น้อบักดำเนาะ กินหอดแมวดำนี้ ย่างลงไปอีกวะ หมายถึงว่าเฮาย่างลงไปเอามันก็ได้ดิ
อืม นี่ละ ย่างลงไปอีกจักหน่อย แต่ว่าก็อย่าไปฮอดพู้น
พุ่นพุ่นไหม
มันสิตื่นเรา
บัดนี้คันยับแล้วก็คือบ่ต้องยับอีกเลย คันตีงนี่มันไปแล้วเด้ป่ะ
อืม ได้ตัวหนึ่งครับ
เห็นบ่ป่ามันไปแล้ว
เออ มันก็มาอีกดอก
ว่ามีปลาสอยเลยมีแต่ปลากลุ่มอย่างเดียวเลย นั่นคันเฮาไปตรงกลางนะเบิ่งสังเกตเบิ่ง เบิ่งมันบ่อนดีดี
อืม อืม
มันบ่มี
ได้สองครับ
แม่นหยังล่ะ มีแต่ปลากลุ่ม เดี๋ยวคันมันบ่ได้เดี๋ยวสิพายางไปจักหน่อยเนาะ
อืม ไปยืนฟัง
ย่างมายืนเครื่องดิ
ลงไปจักหน่อยบ่ครับ
ยืนเครื่องก็ได้มันมีวางยืน
ครับครับแล้วจะลงไปเบิ่งอยู่ครับ
ไอ้ลอกฟ้ามันสิเป็นอัน สันปูนไปย่าง
หืม
ปลาซอยขึ้นดีตัว
มีแต่ตัวน้อยๆ
จักเส้น
ของผมสองเคิง
สองเครื่องค่า
มันบ่แม่นมันค่าสองผุนบ่
<laughs> ปลาซอยน้อยหลาย
มีแต่ปลากลุ่มเด้ครับ
นี่น้ำมันตื้นตรงนี้อันนี้ถนนนี่พูดมันแลน
แดนกลางๆนี่เนาะ
ว่างันมันนั่นน้ำ ว่างนี่น้ำมันลงมันไหล
เดี๋ยวผมสิยับลงไปอีกครับ
น้ำมันมาไหลนี่แล้วมันก็มาพี่
โอ้น้ำตื้นๆนึงเนาะ
ปวด
ปลากลุ่มมั้งครับนะ
ปลาคุ้มเหรอ ถ้ายางมันซ้ำนี่มันก็เตี้ยนแล้วพุ่น เพราะว่ามันมาซ้อว่างนี่น้ำมันไหลแห้งบางหันมันบ่ไหลเนาะ
โอ้โอ้
บ่ได้
ไอ้นี่มันเป็นอันฝายปูนปิดครับ ปลามันก็มาออกกองนี่
แต่บ่หยับไปฝั่ง
ปลามันลงมาบ่ครับ
ทั้งขึ้นทั้งลง
ถ้าเราบ่ไปอยู่ฝั่งพู้นเลย
ยามเคลื่อนยังคัก
อยู่นี่ละมานี่ได้แล้ว
สวดสวดอยู่
อันนี้ครับ
ยามเคลื่อนยังแตกสวดสวดจังซั่น
ห่วยเป็นตามาแท้ อันนี้ยังครับใส่ด่างบ่นี่นี่ยัง
ใส่ด่างมาใส่ด่าง
ใส่จักเส้นตัวใส่อะมันเนี่ย
สิบสอง
โว้
ห้าเส้นหกเส้นไปซั่น
เสียงเงี้ย
สี่สุดสี่เส้นเชิงมาว่าเส้นหนึ่งสี่เส้นเชิง
นี่เสียงเจ้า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 
หึ
ปลาเมื่อนี่ปลาสามเส้นกับสองเส้นหา
หึ สะทงสะทง โอ้ยบ่อยู่ซ้ำสะทง
อืมมันตัวหน่อย มันแหลม เอาบ่แม่นใบไม้เด้อนี่ อ่า
ปลาหยังปลาลิ้นหมา
ปลารินหมา โอ้ยมันตื่นแล้วเดี๋ยวมันก็มาใหม่
อืมเดี๋ยวมันก็มา
มาสองอันผู้ละฟังสนุก
ครับจักหน่อยนี่แหละครับ เนาะคือเลยเนาะ
ยืดผู้ละฟังหรอกขึ้นฟังได้ก็ได้
ตอนนี้มันตื่นแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา อย่าลงเลย ตื่นเล่า
ตอนนี้ปลาตื่นเฮียอยู่เด้อพี่น้อง
อืมมันตื่นเรือ
ท่าจักหน่อย
ปลาตื่นเรือ ก็คือแลนลงไปพุ่นไปน้ำอุ้มไปพุ่นน่ะ
อืม
พุ่น เข้าป่าเขาดงจ้ำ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 
นี่ มาหมู่หนึ่งอิหยังบุนี่
ใช่
นั่น ปลาน้อย พู้นเข้าไปสะดุ้งแล้วนะ
ถ้าไม่เห็น
โอ้ยเข้าไปในกลางสะดุ้งแล้วพู้น ปลาหยังบุ
ก็คือ ว่ากลัวมันสิมานะ
ลุ้นกันต่อครับ หึหึ
โอ้ยปลาหยังล่ะ
ปาดหยุดหยุดหยุดโอ้ยยังหยุดแห้งแท้ปลาหยัง
เออคือยึกไม่หยังล่ะ
ปลาสลิด
ตื่นเหมือน สริตทำไมรุนแรงอย่างนี้ แดดเดียวทอด ไม่ต้องแดดเดียวไม่ต้องแดดเดียวก็ได้หรอกว่าทอดเลย
โซ่กันนะ
รุดกระช่างมาทางไหนบุ ปลาขี้เดือดไง สริต มันเริ่มขึ้นไปแล้วเห็นมั้ย
อืม อืมมันเที่ยวทางนั้นอยู่เด่นบ่อนยับยับยับอยู่
อืม ว่าบ่
กำลังได้ดีๆพี่น้องเฮียมาพา เงียบไปเลย เฮียมาพาซะก่อน
อืมขึ้นมาแล้ว
อืม
แต่ว่าทางเฮาทันได้ขึ้นปานใด
อาจจะได้ปลานิลใหญ่แน่เนาะ
มีอยู่บ่อยู่นี่
นี่
ได้แต่สันตะปูเลยเหรอ ตัวบักใหญ่ปานนี้
หือหือตัวหนึ่งครับ
ซอย ตัวแรกนั่นเนี่ยที่ได้ซอย
ปลาสร้อยครับ
ปลาอีหยังบุนี่มันลุบลุบลุบลุ
อืม
มาลงมาลงมาลงมา ปลาสอยมันรุนแรงแต่ว่า แต่มันยกย่ำคำนี่ปลากระแยงคือสิหลายเนาะ
แม่น
ปลากระแยงตัวใหญ่พร้อมได้อยู่นี่ พวกปลากระแยงโคปลากระแยง
อืม มันอยู่ฝั่งพู้น ฝั่งพู้นแล่นตลอดเลยอะ หึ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 ติงติงครับ โอ้ ปลากุ่มหนึ่งตัว
ใส่แมวมากเลยเลย ใส่ดำปีชอบ
เอาเริ่มมาแล้วพี่น้อง
แต่ก็เอาปากกาหลายหลาย
เราใส่ด่างสิบสองเส้นติ ปู๊ย ตัวส่ำใดวะสิบสองเส้นนี่แหม
ปลาบึกคั่นแหละ
บ่เห็นปลาเต้นเลย แล่นหนีทางใดบุ
ตื่นเรือแล้วเราไปเองมาแล้วไป
อือฮึ ติงติงติง ติดตัวครับโอ้ยออกออกออกเบิด
อ๋อคือโดดออกแซวแซวเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
โอ้เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว
มันคือโดดออกได้วะ
มันหลอดเด้
แต่ว่ามันถืออยู่ผีเด้มันบ่ได้ถืออยู่ผีที่แรกคิดว่าปลาสิอยู่ผีผีมันถืออยู่ผีอีอ้วนมันกินบ่นี่บ่กินนี่นี่ย่างแทกกับตัวหนึ่งสองตัวปลากำลังมาแล้วอืมอืมตรงนี้นะเลย
อืม อืม
นั่นนั่นเห็นบ่เริ่มมาอีกเลยเริ่มมาแล้วนั่นนั่นนั่น
อืม เริ่มมา พุ่นทางพุ่นมีฮอดปลาใหญ่ไปโลดไปอยู่โลดทางพุ่น
อยู่ไส
อืมมันไล่กินปลาน้อยอยู่
อ๋อก็สิอยู่แต่หม้องปลาดูเนาะบ่เอามันดิ
ปลาโดสายบ่แม่นปลาโด
นั่น
เห็นบ่
โอ้ยมามาซะนะ
โอ้ย โอ้โหตีแห้งตีแห้งเลยปาดพี่น้อง ปาดบัดนี้ฟ้าวแม่ฟ้าวแม่
แป้งแป้งแป้ง
ฟ้าวฟ้าว
สีฟ้ามันหยังมามาตัวใดพออยู่ก็อยู่ มาแล้ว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  โชว์ตัวนี้กันนะ
ปลาหยัง
ปลาเก่ง อันนี้เป็นซีบ เห็นมันบอนบอนมากกับโยกแล้ว นี่มาแล้วอุ้ยปลามาแล้ว
อืม
โทรบอกกูตุ่มมาเลยนี่
บ่บ่
เอา อย่างนี้น้ำผึ้ง
ยาก
กำลังเริ่มขึ้น แม่นบ่
เอ้ยอุ้ยเอาอู้ปาดปาดพี่น้องเปิดเต้นอู้เอา
โอ้ยออกเบิด
คือเหลือซ้ำนี่ ปาดเต้นออกบักพางๆเลยอ่ะ มันรอดดิเนาะ มันรอดพี่น้อง
มันรอดหรือมันเต้นออกมันเต้นออก
มันรอดมันรอด
รอดจังไหนเนาะปลาเขา
ปาดเต้นว่ามันเข้าตอกแตกยกขึ้นมาเหลือสี่ตัวนึง
โอ้ยตัวนี้แหมเฮ็ดจังได๋เนาะ
อืม
สิได้ให้แมวเด้อ ปื๊ด มันทันได้นิ่งอยู่กับฟ้าวยกเอาเนาะเฮาก็ได้ ต้องว่ามันนิ่งกว่านั้นก่อน มันทันได้นิ่งเลยเมื่อกี้นี่ เหลืออยู่หกตัว เข้าเป็นเศร้าสามสี่เหลืออยู่หก อุ้ย อุ้ย
พุ่นทางพุ่น
เออ ไปเลย เดี๋ยวนี่แหละปิดคลิปให้ทีมงานไปยกอุ้ยอุ้ยตัวบังเงี้ยเลยนี่ไปยังนี่
พุ่นพุ่น
โอ้ยสะอ่อนนี่ โอ้ยฝุ่นน่ะมันขึ้นมาแล้วตัวนี้ ฝุ่นทั้งขึ้นทั้งลงลงมันลงมากับพอ เขาบอกแล้วเขาตัวนี้ มันหยัง
จริงบ่
มันเขียน
อืม
ว้าย
<laughs> สิกินหัวคนละบัด ปลาก็ได้
ต้องน้ำนิ่ง อืม นี่นี่นี่หลายตัวอยู่
หืมหืมมีขยับมีขยับครับ ตัวหนึ่ง ปลากุ้มตัวหนึ่งครับ
คือว่ามาเป็นฝูง มาบาทละตัวสองตัว พุ่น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  มองมัน
เดี๋ยวจักบาทสองบาทนะพี่น้อง
ถ้าเบิ่งผลงานเฮียนเลย
อืมเดี๋ยวจังไปเบิ่งผลงานกันอยู่บ้านเนาะ
เออ เดี๋ยวสิ เอาให้บักดำกินน้ำอยู่ค่ะบักดำอยู่เลยดำ
เดี๋ยวขออนุญาตไปตึกสะดวกก่อนพี่น้อง หาน้ำปลาแล้วล่ะ
มันโดนไปจากกันที่ละสัน พอน
ยี่สิบกว่าล่ะ
เออยี่สิบกว่าแล้วพอแล้ว แล้วก็สิยกต่อยได้พี่น้อง มันเห็นบ่ค่อยเข่าอันนั้นดอก เข่าห้าลังบาทแต่ว่าแต่ละเทียนี่โอ้เป็นฝูงเลย แต่มันเข่าเด้ หน้ามันถ่วม
อืม เอาลุ้นครับ ปลาใหญ่ครับมาโว้ย
อยู่บ่
โว้ย อยู่ตัวโอ้ย
สองตัว
มันหลอดพี่น้องมันเป็นปลาสองเส้น พวกผมเอาสองเส้นหามา
ใส่มินิ
ใส่มินิ เอาเดี๋ยวจังไปพ้อ
จังไปเบิ่งผลงานจังไปเบิ่งผลงาน
กันอยู่บ้านไปเบิ่งอั่นผลงานกันอยู่บ้านเนาะครับ
เบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง อันนี้ของทีมงาน นับตัวได้
ก็ได้อยู่เดะล่ะ
เออบ่แต่ว่าทีมงานบ่ได้
ไปตึกอั่นช่วงมันอั่นเซาแล่นแล้วพี่น้อง
ทีมงานแบบยกแป๊บเดียว พี่เบิ่งของผมพี่ เสียงเอียงแกะแกะ
มีปลาอยู่ในหั้นบ่
แค่จังหวะนั้น ของผมพี่พี่น้องจังหลาย พี่เอาไปปิ้ง
อืม
เก่ง
เก่งเนาะ
อืมโอ้
โอ้ ได้อยู่เด้อ ได้อยู่เด้อพี่น้อง
ตอนที่ว่าปลาซอยเขาพร้อมกันนะแม่พี่น้องนี่ใส่นี่เลยล่ะสี่ห้าตัวโดดออกเบิด คุณพี่น้อง สลิดสวยๆเลย ก็ สวยๆสวยๆอ่ะครับพี่น้อง นะ ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะคนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็พอได้อยู่เนาะ ขอบคุณหลายๆครับบ๊ายบายพบกันคลิปต่อไปครับ
ชิว